สบายดีพี่น้องมามามาทำงานกันจ้ามื้อนี้พ่นยาเก่า พ่นยาลูกทุเรียนเนาะ หลังจากเราแกะไป ไอ้นี่เป็นออกแล้วเราก็ พ่นยาเพื่อบ่ให้เป็น อีหัวจีบ บ่ให้เป็นหัวจีบแล้วก็ป้องกัน แมลงเนาะ ป้องกันแมลงแล้วก็ไม่ให้เป็นหัวจีบนำเนาะ นี่แหละเอาเอาหมวกออกแล้วเราก็พ่นยา นะคะ อันนี้รุ่นหลังเลยค่ะหางแย่นี่เขาเอิ้นหางแย่ นี่เป็นหางแย่นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งลูกโตหน่อยเนาะมาเบิ่งลูกโตหน่อย เราเอพ่นอยู่ลูกก็มาโตหน่อยแล้วเนี่ย ต้นนี้ออก อันนี้เนาะเพิ่งจะออกเป็นหางแย่ นะ อันนี้โตขึ้นมาหน่อยอันนี้แต่งได้แล้วค่ะนี่แต่งลูกออกได้แล้วค่ะ ลูกบิดลูกเบี้ยวสิเฮาก็บ่เอาเนาะ นี่ ลูกมันบ่งามเฮาก็บ่เอาเฮาก็เอาลูกงามเนาะไว้เนาะ อันนี้มันมีสองลูก เราก็เอาไว้ก่อน นะคะ ต้นไหนที่ลูกมันเป็นกระจุกกระจุกอยู่เราก็ แบ่งออกเนาะ แล้วก็แต่งออก นะคะนี่อย่างเช่นนี่เราก็ต้องแต่งออกนะ ให้เหลือสามลูกหรือว่าสองลูกเนาะ ลูกบางงามลูกบิดลูกเบี้ยวเราก็แต่งออกนะ เดี๋ยวเขาแต่งออกเสร็จ แต่งลูกเสร็จ ก็มาโยงอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ ทุเรียนก็หาสิเป็นซ้ำนี้เนาะ เอารุ่นกันไปเทื่อละเล็กเทื่อน้อยเทื่อละไอ้นี่เนาะเพื่อ เบิ่งการเจริญเจริญเติบโตของทุเรียนไปเรื่อยๆไปพร้อมกันนะคะ เอฟ ซี เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวแตด้วยนะคะ เป็นกำลังใจการทำงานเนาะ ทุเรียนกำลังงามพี่น้องกำลังใหญ่ เดี๋ยวสาวแตก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ในการเติบโตของ ลูกทุเรียนเนาะ ตั้งแต่เป็นดอกพอเป็นดอกก็เป็นหางแย้ นะคะ เป็นหางแย้ก็จะมาเป็นลูกทุเรียนจ้า นี่รุ่นแรกนะ หางแย้นี่ก็จะรุ่นที่สองจ้า รุ่นที่สองจ้ะพี่น้องคะ รุ่นที่สามก็กำลังออกดอกนี่ไงพี่น้อง นี่รุ่นที่สาม มีสามรุ่น แต่เอาแค่รุ่นแรกกับรุ่นสองจ้ะ รุ่นสามเดี๋ยวเราก็ตามเขี่ยทิ้ง เนี่ยรุ่นสามมันออกมาแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเราก็จะเขี่ยทิ้ง นี่เราก็จะตามเขี่ยทิ้งให้หมดเลยนะพี่น้อง เพราะไม่ให้เขานี่ เพราะมันจะมาย่างแย่งกินอาหาร มันจะมาแย่งกินปุ๋ยกินอะไรเนาะ เราก็ต้อง ปัดเพิ่นทิมเนาะ เราไอ้พ่นยา ต้นนี้ ดกสุต้นอยู่นะพี่น้องเด้อแต่เราแต่งออกไปให้มันเหลือต้นหนึ่งก็ ต้นนี้ก็ประมาณร้อยกว่าเอาไว้เนาะ ร้อยห้าสิบลูก ต้นใหญ่ก็จะเป็น เอาไว้ไม่เยอะ เอาแค่ร้อยกว่าลูก ต้นเล็กก็ห้าสิบหกสิบจ้า ต้นใหญ่ก็ร้อยกว่าลูกเนาะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะสวนทุเรียนเถ้าแก่ บ่แม่นสวนสแตเด้อสแตบ่กล้าเว้าดอกบ่แม่นสวนเฮา เนาะ บ่แม่นเฮาสิมากล้าเว้าว่า สวนสแตเด้อค่ะ วันนี้สแตช่วยพามาเที่ยวสวนสแตค่ะบ่แม่นค่ะนี่สวนทุเรียนเถ้าแก่ค่ะ เฮาบ่กล้าเว้าเต็มปากเต็มคำเนาะ เฮาบ่มี บ่มีแฟนเป็นเถ้าแก่ อืม เฮาบ่มีแฟนเป็นเถ้าแก่ ถ้าเฮามีแฟนเป็นเถ้าแก่เฮาสิกล้าเว้าอยู่ เนาะ ถ้ามีแฟนเป็นเถ้าแก่เขาบ่ยอมรับเฮาเฮาก็บ่กล้าเว้าอีกเลยนะพี่น้องเมียลับๆบ่กล้าเว้าเด้เมียเป็นเมียลับๆเนาะ อายปากเจ้าของเนาะ นี่สวนเถ้าแก่จ้าสแตพามาชมสวนเถ้าแก่เนาะนี่ลูกนี่โตแล้วพี่น้อง ต้นนี้จะโตแล้วน้ำยาหยดติ๋งๆเนาะ อันนี้โตกว่าเพื่อนเลย น้ำยามันหยดไม่กล้าเข้าไป ให้มันหยดแป๊บนึงค่ะ เนี่ยหยดใส่โทรศัพท์แล้ว นี่โตขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่แหละเอาเอาจำนี้ละค่ะพี่น้องคะพามาชมสวนเถ้าแก่ แต่แต่ทำงานเนาะแต่ก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นเบื้องนำเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นเบื้องนำการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเราแต่ละวันมันเป็นแบบใด เนาะค่ะพี่น้องคะ เรามี งานที่ต้องรับผิดชอบอะไรมั่งแต่ละวัน อย่างวันนี้เราก็มี ความรับผิดชอบคือพ่นยา เวลาลูกโตขึ้นมาลูกมันก็จะไม่ปีนหนอนไม่เป็นหัวจีบ ถ้าไม่เป็นหัวจีบมันก็จะขายได้ราคาเนาะค่ะ กิ่งนี้เจ้าคือว่าพ่นเฮ้ยนี่ เนี่ย คือว่าเห็นมีน้ำยาถือเลย ถึงหัวเจ้าอีก ข้างนี้ยังไม่พ่นบ่โอ้ มันก็จะเป็นร้อยห้าสิบลูกแล้วพี่น้อง เราเอเวิร์นจะแต่ลากซ้ายให้จ้า บ่ใหญ่ดอกสวนเถ้าแก่ค่ะแค่สี่สิบไร่เอง สี่สิบไร่ไม่ได้รวมไอ้ ต้นเล็ก นะคะ สี่สิบไร่ อืมน้ำยาหยดแต่โทรศัพท์ค่ะ เอาพอสำนี้ละค่ะพี่น้องค่ะเจอกับสาวแตใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี